สวัสดีครับ BBMac นะครับ คลิปนี้ก็มาเปิดกล่องของลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัด อันนี้ก็เป็นของของเช้านี้นะครับ ก็จะมีของจังหวัดอะไรบ้างนะครับ โอ้ตัวนี้ต้นทางไม่ได้แจ้งเลย ตัวนี้น่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดน่าจะเป็นสงขลานะครับ ตัวนี้หาดใหญ่ ตัวนี้นะ แล้วก็กล่องนี้นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้านี่จังหวัดขอนแก่นโอเคนะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าว่าเป็นอะไร มาจากจังหวัดเลยนะครับ นี่จากจังหวัดเลย ชุบนี่ โอเคเนาะอ่ามาเดี๋ยวผมมาแกะกล่องใหญ่ก่อนแล้วกัน ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถส่งมาได้นะครับ ส่งเป็นขนส่งเอกชน อ่านี่เป็น imac นะครับ ขอวางตรงนี้ก่อน จากโรงเรียนนะครับ วิทยาศาสตร์ จุฬา เดี๋ยวมาดูก่อนว่าในส่วนของจอ รู้สึกว่าเหมือนจะมีรอยบุบตรงนี้นะครับ นี่ โอ้ น่าจะก่อนหน้านี้น่าจะตกแตกนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนจอ ในส่วนของจอปกติดีแต่รู้สึกว่าการติดกาวมา จะค่อนข้างจะหลวมๆหน่อยนะครับ นี่ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ imac ผ่านไปละ กล่องเล็กนะครับ อ๋อโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล ซี ดี แตกนะครับลูกค้า นี่ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะต้องเปลี่ยน แอล ซี ดี ได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่โอเคนะครับ จะเป็นโมเดล สองหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ สองหนึ่งเจ็ดเก้า โอเค แล้วก็มาดูอีกครึ่งอีกกล่องหนึ่งนะครับ นะครับ MacBook Air ตัวโมเดล หนึ่งสี่หกหก นะครับ หนึ่งสี่หกหก เปิดไม่ได้ เปิดไม่เข้า นะครับ <laughs> อ่านยาก ไม่รู้อ่านว่าอะไร เปิดไม่ติด อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของร่องรอยนะครับ รอยบุบมีไหม เวิบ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 อ๋อ มีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ นี่ โอเคครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้ด้วยท่านไหนที่มีปัญหาเรื่อง iMac เสียนะครับ MacBook จอแตก คีย์บอร์ดมีปัญหา แบตเตอรี่บวม ติดต่อ BBMac Service ได้ คลิป ต่างๆ สามารถ search บนใน YouTube ได้นะครับ BBMac Service แล้วก็จะมีเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับอาการ เกี่ยวกับอะไรต่างๆ ทั้งหมดเลย แล้วก็เรื่องของจอแตก งานอัปเกรดทุกอย่างนะครับ ร้านเราก็จะมี สอง สาขานะ ตอนนี้นะครับ อยู่รังสิตกับรามคำแหงนะครับ ตามนี้เลย คิว อาร์ Code สแกนเข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยเรื่องของอาการเสีย อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับผม คลิปนี้กับเจ้าทั้ง สาม ตัวนี้ MacBook Air เอ หนึ่งสี่หกหก นะครับ แล้วก็ MacBook Air สี Rose Gold ที่เป็นตัว จอแตก แล้วก็ iMac นะครับ ที่เปิดไม่ติดตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วย ท่านไหนที่มีปัญหาทักเข้ามาได้ โทรศัพท์ถามได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ